สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูหัสยาหมวดสุขนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน เราจะมาเรียนในเรื่องของ occupations นะคะ ก็คือเรื่องของอาชีพนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนเตรียมสมุดปากกานะคะ จดคำศัพท์ที่คุณครูสอนนักเรียนวันนี้ด้วยนะคะ นักเรียนจะได้ทำแบบทดสอบได้อย่างถูกต้องนะคะ เราไปดูเลยค่ะ การบอกอาชีพนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมีคำศัพท์ที่เรียกว่า suffix nouns นะคะ ก็คือเป็นคำที่ต่อท้ายคำกริยานะคะ หรือคำศัพท์บางคำนะคะ เพื่อให้คำคำนั้นกลายเป็นบุคคลขึ้นมานะคะ เช่นมีการเติม er นะคะ เติม ist เติม ant เติม man เติม or เติม ian นะคะ แล้วก็เติม ee นั่นเองนะคะ เรามาดูอาชีพแรกกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียนว่าคืออาชีพอะไร อาอาชีพแรกค่ะ ก็คือคุณหมอนั่นเองนะคะ เราเรียกว่า doctor นะคะ doctor คือคุณหมอ ต่อไปค่ะนักเรียนคะอาชีพต่อไปค่ะ อาชีพนี้ก็คือคุณหมอเหมือนกันค่ะ แต่เป็นคุณหมอที่ดูแลสัตว์ใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่า veterinarian นะคะ veterinarian นะคะ ก็คือสัตวแพทย์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นคุณหมออีกแล้วค่ะนักเรียน แต่คุณหมอคนนี้นะคะ เป็นคุณหมอที่ดูแลฟันของเรานะคะ เราเราเรียกคุณหมอแบบนี้ว่า dentist นะคะ dentist dentist คือทันตแพทย์นั่นเองค่ะ อาชีพต่อไปเอเห็นไหมคะ คล้ายๆกับคุณหมอเลยใช่ไหมคะ อาชีพนี้นะคะเราเรียกว่า pharmacist นะคะ pharmacist นะคะ คือเภสัชกรนั่นเองนะคะ เภสัชกรก็คือคนที่ขายยาให้เรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อาชีพต่อไปเอ ลองเดาดูสิคะ อาชีพอะไรคะ เหมือนกำลังปราศัยอยู่นะคะ อาชีพนี้ก็คือ politician นะคะ politician คืออาชีพนักการเมืองนั่นเองนะคะ politician นะคะ อาชีพต่อไปค่ะอาอาชีพนี้นะคะ เห็นรูปเราก็รู้ทันทีเลยว่าคืออาชีพช่างตัดผมนั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า hairdresser นะคะ hairdresser นะคะ คือช่างตัดผมนั่นเองนะคะ อาชีพต่อไปค่ะ คืออาชีพอะไรคะ เห็นไหมกำลังปลูกต้นไม้อยู่เลยนะคะ อาชีพนี้คือ gardener นะคะ gardener นะคะ เห็นไหมมาจากคำว่า garden ที่แปลว่าสวนใช่ไหม gardener แปลว่าชาวสวนนั่นเอง อาชีพต่อไปค่ะ เอ เห็นไหม อาชีพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นอาชีพอะไรนะคะ manager นะคะ manager ก็คือผู้จัดการนั่นเองนะคะ ผู้จัดการ อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพนี้คือ employee employee นะคะ คือลูกจ้างนั่นเองนะคะ ลูกจ้างนะ ถ้าเป็นนายจ้างเราเรียกว่า employer นะคะ employer employee แปลว่าลูกจ้างนะคะ ต่อไปค่ะ อาชีพนี้เห็นไหม อาชีพนี้คือ driver นะคะ driver ก็คือพนักงานขับรถนั่นเองนะคะ ถ้าขับรถแท็กซี่เราก็จะบอกว่า taxi driver ใช่ไหม ถ้าขับรถบัสนะคะ ก็จะบอกว่า bus driver นะคะ พนักงานขับรถนั่นเอง อาชีพต่อไปค่ะนักเรียน อาชีพนี้ค่ะคือพนักงานดับเพลิงใช่ไหมอ่าเราเรียกว่า fireman นะคะ fireman นะคะ คือพนักงานดับเพลิงหรือนักดับเพลิงนั่นเองนะคะอาอาชีพต่อไปเห็นไหมมีกล้องด้วยนะคะ อาชีพนี้ก็คืออาชีพนักแสดงนั่นเองนะคะ แต่อาชีพนักแสดงเราจะแยกออกเป็นนักแสดงชายแล้วก็นักแสดงหญิงนะคะ ถ้านักแสดงชายเราจะใช้คำว่า actor นะคะ actor ก็คือนักแสดงชาย แต่ถ้าเป็นนักแสดงหญิงนะคะ เราจะเรียกว่า actress นะคะ actress นั่นเองอาอาชีพต่อไปค่ะ คนนี้ค่ะ คือ electrician นะคะ electrician นะคะ มาจากคำว่า electric ใช่ไหม electricity ที่แปลว่าไฟฟ้า electric ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าใช่ไหม แสดงว่า electrician ก็คือเป็นช่างไฟฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไปคนคนนี้ค่ะ เห็นไหม อาชีพอะไรคะ คนนี้คืออาชีพ engineer ค่ะ engineer นะคะ ก็คือวิศวกรนั่นเองนะคะ วิศวกรนะคะทำหน้าที่ในการก่อสร้างสร้างตึกนั่นเองนะคะ engineer อาชีพต่อไปค่ะนักเรียน อาชีพนี้ค่ะคือ officer นะคะ officer มาจากคำว่า office นะคะ ที่แปลว่าที่ทำงานนะคะ แปลว่า office นะคะ officer ก็คือพนักงาน office นั่นเองนะคะอ่าอาชีพนี้ค่ะ อาชีพนี้ก็คือ pilot pilot นะคะ pilot ก็คือนักบินนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนจดไม่ทันนักเรียนก็สามารถ pause เอาไว้นะคะ แล้วก็จดคำศัพท์ไปได้เลยนะอ่ะอาชีพต่อไปเห็นไหมอยากเป็นไหมเธออยากเป็นไหมอาชีพนี้ อาชีพนี้คือ astronaut นะคะ astronaut ก็คืออาชีพนักบินอวกาศนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเห็นไหมถือจานอาหารอย่างนี้นะคะ อาชีพนี้ก็คือ chef นั่นเองนะคะ chef นะคะก็คือ chef หรือนักทำอาหารนั่นเองนะคะ อ่าและอาชีพต่อไปค่ะ เห็นไหมนักเรียนเคยเห็นไหมอาชีพนี้นะคะ อาชีพนี้ก็คือ historian นะคะ historian ก็คือเป็นนักประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะนักเรียนเอาละค่ะนักเรียนคราวนี้เรามาดูแบบทดสอบกันนะคะ นักเรียนว่านักเรียนจะสามารถทำแบบทดสอบได้หรือเปล่านะคะ ทบทวนคำศัพท์ที่นักเรียนเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ ใครยังจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียน My uncle can explain the history นะคะ explain คำนี้นะคะ แปลว่าอธิบายนะคะ ส่วน history แปลว่าประวัติศาสตร์นั่นเอง นักเรียนคิดว่าคุณลุงของฉันเนี่ยทำอาชีพอะไรคะ He is a historian นั่นเองนะคะ historian นะคะ ต่อไป ข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สอง His aunt can drive the plane นะคะ drive แปลว่าขับใช่ไหม plane ก็คือเครื่องบินนะคะ She is a นะคะ เขามีอาชีพอะไรคะ ขับเครื่องบิน She is a pilot นั่นเองนะคะ ข้อที่สามมันเลยค่ะ ข้อที่สาม They can fight with the fire นะคะ เขาสามารถอะไรคะ สู้กับไฟได้นะคะ ไม่ใช่ stuntman นะ แต่เป็นอะไรคะ They are firemen นะคะ เปลี่ยนจากคำว่า man เป็น men นะคะ เพราะว่าเป็นรูปพหูพจน์นะ ข้อที่สี่ค่ะ She works at the clinic to treat the ill animals นะคะคำว่าคลินิกก็คือคลินิกใช่ไหมนะคะ ส่วนคำว่า treat นะคะ แปลว่าบำรุงรักษาดูแลนะคะ The ill animals นะคะ ก็คือสัตว์ที่ป่วยนั่นเอง ใครนะที่ดูแลสัตว์ที่ป่วยคะ She is a อะไรคะ Veterinarian นั่นเองนะคะ veterinarian นะคะ ก็คือสัตวแพทย์นั่นเอง ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ His brother can build the tall building ค่ะ His brother can build the tall building นะคะ พี่ชายของเขาเนี่ยสามารถสร้างอาคารสูงๆได้นะคะคำว่า build แปลว่าสร้างนะ ส่วน building แปลว่าอาคารนั่นเองนะคะ เขามีอาชีพอะไรคะ He is an engineer นะคะ He is an engineer นะ ต่อไปข้อที่ หก ค่ะ Her sister works in the office นะคะ Her sister works in the office ค่ะ พี่สาวของเขาเนี่ยทำงานอยู่ในออฟฟิศค่ะ อาชีพอะไรจำได้ไหม She is an officer นะคะ She is an officer นะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด แล้วนะคะ ข้อที่ เจ็ด We can cook the delicious food นะคะคำว่า cook หมายถึงอะไรคะทำอาหารใช่ไหม delicious แปลว่าอร่อยนั่นเองนะคะ พวกเราสามารถทำอาหารที่อร่อยได้ แสดงว่าพวกเรามีอาชีพเป็นอะไรคะ We are chef นะคะ เติม s ด้วยนะ เพราะว่าใช้ we คือมีหลายคนนะคะ ต่อไปข้อที่ แปด แล้วนะคะ ข้อที่ แปด ค่ะ Sam and Woody are harvesting their products from their farm นะคะคำว่า harvesting ก็คือการการเก็บเกี่ยวนะคะ products ก็คือผลผลิตนะคะจากฟาร์มของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นใครคะ อาชีพของเขาจะต้องเป็น they are gardeners นะคะ gardeners นั่นเอง ต่อไปข้อที่ เก้า แล้วค่ะนักเรียน ข้อที่ เก้า My brother can create the hairstyle ค่ะ create คำนี้หมายถึงการสร้างสรรค์ใช่ไหม hair เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมต้องเกี่ยวกับผมแน่เลย อาชีพอะไรคะ He is a hairdresser นะคะ hairdresser นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน I can convince many of people นะคะ ฉันเนี่ยสามารถ convince คำนี้หมายถึงการโน้มน้าวใจนะคะ คนกลุ่มคนได้แสดงว่าต้องเป็นอาชีพอะไรคะที่สามารถโน้มน้าวใจได้ ต้องเป็นอาชีพอะไรเอ่ย I am a politician นะคะ politician นะคะ ก็คือนักการเมืองนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ สิบ ข้อทำได้หรือเปล่านะคะ ใครบ้างที่ทำถูกทั้ง สิบ ข้อเลยมีไหมอ่าแสดงว่าถ้าทำถูกหมดเลยแสดงว่าเก่งมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ คราวนี้นะคะ เราก็จบไปแล้วในเรื่องของอาชีพหรือ occupation นะคะ มีหลายอาชีพเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปทบทวนแล้วก็จดคำศัพท์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะว่าสามารถทำได้เต็ม สิบ หรือเปล่านะคะ วันนี้คุณครูก็ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย